ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางครับยกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์มา หนึ่งชนิดนะครับซึ่งเป็นชนิดละสิบบาทนะครับสามเหรียญสามปีพศเช่นเดิมนะครับ ซึ่งเป็น อาจจะอยากจะแนะนำนะครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ครับที่ ต้องการแนวทางหรือต้องการทราบข้อมูลครับเกี่ยวกับเหรียญทั้งสามชนิดนี้นะครับว่ามี ลักษณะ ยังไงมี ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญยังไงครับอีกอย่างครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะ แนะนำวิธี ดูเหรียญที่มีราคาสูงเกินหน้าเหรียญนะครับ ว่า เหรียญยังไงนะครับมีเหรียญเหรียญลักษณะยังไงราคาอาจจะ เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทนะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญละ หนึ่งพัน ก็มีนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ สิบ บาททั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายครับยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ ซึ่ง สามารถพบเจอได้ ทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับ แต่ก็มีราคาที่น่าพอใจนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นธรรมดา แล้วก็ สำหรับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับถ้าอยากรู้ว่าเหรียญ ที่มีราคาสูง เป็นยังไงนะครับโปรดติดตามในคลิปนะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีนะครับ สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับที่เป็นจุดสี่จุด นั่นก็มีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ซึ่งอักษรเบลนี่ครับมีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ แก่ผู้พิการทางสายตานะครับ จะได้รู้ราคาเกี่ยวกับเหรียญนะครับ ด้านล่างครับจะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับ <coughs> ยอดผลิตเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน แปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้มองหากันเนื่องจากว่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้ครับ เราสามารถพบเจอ ได้ทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หาง่ายอีกแบบหนึ่งนะครับ แสงเทียนก็มีอยู่ เกือบๆจะร้อยเหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนนำทางแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบ ข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นถึง เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับ เรามาดูข้อมูลกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ <coughs> นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ มียอดผลิตมา ค่อนข้างจะดูดีนะครับ เหรียญที่หาง่ายพอสมควรนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็คล้ายๆกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนั่นก็คือเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับจะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ <coughs> ก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านขวาครับก็จะมีตัวอักษรตัวปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับยอดผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้ครับยอดผลิตอยู่ที่ หกสิบสองล้านนะครับหกแสน แปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ดูจะ ไม่มากไม่มายครับแต่ก็ยังเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับสำหรับ แสงเทียนนำทางเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่สามารถพบกันทั่วไปนะครับบางคนนะครับ มีติดกระเป๋าเก็บไว้นะครับยังไม่รู้ว่าจะเก็บ สะสมกันยังไงนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ ถือว่า ดูดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆอยากจะได้ราคาสูงมากกว่านี้นะครับอาจจะเป็น เหรียญละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งอาจจะ เหรียญเป็นรูปเนื้อเกินนะครับไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาสูงแน่นอนครับเนื่องจากว่ามีราคาซื้อขายกันขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับสำหรับเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนี้ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหรียญที่มีเนื้อเกินครับขึ้นจะถูกจะแพงนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าปีที่ผลิตนะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่มียอด ผลิตที่น้อยนะครับหรือว่าเหรียญที่ติดลำดับหายากนะครับราคาก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ <coughs> นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับ เอ่อ เรามาดูข้อมูลของเหรียญครับ ข้อมูลของเหรียญก็คล้ายๆกับ เหรียญสองเหรียญที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาว กับสีทองนะครับ โลหะสองสีครับสำหรับเหรียญ รุ่น 10 บาทนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆกับสองเหรียญที่กล่าวมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ มีตรงกลางเหรียญครับ จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างนะครับก็จะมีเลขบอกราคาครับ เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนี้ ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรเขียนว่าประเทศไทย และด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่มากไม่น้อยเลยนะครับ แต่ ยังคิดว่ายังน่าจะหาง่ายนะครับ แสงเทียนก็ยังมีอยู่หลายเหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ค่อนข้างจะดูดีนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูง หรือว่าสูงมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อาจจะเป็น เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไง พี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวันสำหรับคลิปนี้นะครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ